แม่เข้ามาแม่อยู่ข้างนอกนะนี่คือด้านใน อันนี้แม่อยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ เดินมาตามแม่นะ อะไร อุ้ยดูดิเรียก เรียกแม่ปะปะปะไหนเอาอะไรลูกเอาอะไรมามานี่ดิ เอาอะไรอ้อนอะไรอ้อนเอาอะไร ฮะมาหาแม่ดิอ้อนเอาอะไรมาหาแม่ก่อน ลงมาเหรอเพิ่งลงมาเหรอลูกเช็ดหน้าเช็ดตายังฮะเช็ดหน้าเช็ดตายังนั่งลงก่อนสิ นะอู้ดูดิอ้อนแม่ เนี่ยไม่เช็ดหน้าเช็ดตาแล้วเนี่ยเดี๋ยวแม่เช็ดหน้าก่อนนะ ไม่ได้นะลูกนะ เช็ดหน้าก่อนนะลูก โอ้มาเรียกแม่นะคะ วันนี้มาเรียกแม่เลยนะ มาเดี๋ยวแม่เช็ดหน้าให้ ต้องเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะ เพราะว่าเขาไม่ใช่หมานะคะเขาเป็นลูก <laughs> เขาเป็นลูกนะแม่แม่นะเขาไม่ใช่หมานะคะสายดูดิหล่อยัง โอ้โหหล่อ หล่อแล้วหล่อแล้วลงมาต้องทำยังไง ลงมาต้องรักแม่ก่อน รักแม่ รักแม่ก่อน เออ อีกข้างหนึ่งโอ้ดูดิวันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อีกข้างหนึ่ง โอ้โห วันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ รักเบาๆ เอาอะไรลูกหิวข้าวเหรอ กัญชาหิวข้าวเหรอทำไมหน้าเป็นแบบนี้ลูก ฮะ มาตามแม่เหรอลูก หรือเอาอะไร เอาอะไรน้ำแดงไหม โอ้โห น้ำแดงไหม ดูหูจะบินอยู่แล้วลูก เออ สวัสดีครับแม่แม่ก่อน สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับแม่แม่อีกข้างหนึ่งไม่เอาอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งโอ้เก่งมากลูก โอ้วันนี้เบาน่ารักน่ารักปะเดี๋ยวแม่ทำข้าวให้กินนะลูกนะ ตามแม่รู้จักตามแม่ หืมลูกเอ้ย